อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับวันนี้เราก็เข้าสู่สถานีอยุธยาวันนี้เราก็จะมาดูว่ามีผู้โดยสารมากน้อยแค่ไหนในวันที่ สิบสอง เมษายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมนะว่าเพราะว่ามันเป็นวันสงกรานต์วันสงกรานต์นะเราก็มาดูเหตุการณ์ต่างๆเมื่อขบวนรถด่วนขบวนที่ สิบสาม เข้าสู่สถานีอยุธยานะครับ
บขหนึ่งสามเครื่องท่านดีครับ
สามสาม
ไม่ไม่เยอะครับ
ได้ยินแล้วครับ
สามรับทราบหกหนึ่งครับ
ไปย้อนย้อนสอนเยอะไหม ไม่มีครับมีแหกตรงขบวนห้าเมื่อกี้คันเดียวครับ แต่วันนี้วันสิบสองนะ ครับผม
ไปหมดแล้ว เออรถพยาบาลออกไปแล้วหมอบอก
ปีนี้ได้แค่คนเดียวเหลืออีกคนหนึ่ง
เป็นไงคนเยอะไหมเยอะไหม โอ้พอได้อยู่พอได้อยู่ อย่าหยุกหยิกใช่ไหมหยุกหยิก ดุกดิกดุกดิก
ไหลไปครับพี่ไหลไป พี่เบาแล้วหยุดได้ครับเบาแล้วหยุดได้
เฮ้ยสิบสามคันนะเว้ย
ครับนี่ก็คือบรรยากาศสถานีอยุธยาเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับรถด่วนขบวนที่ สิบสาม นะครับผม <laughs> รถด่วนขบวนที่ สิบสาม กรุงเทพเชียงใหม่นะครับเมื่อเคลื่อนขบวนรถเข้าสู่สถานีอยุธยาฉันจะให้แกดูบรรยากาศนะครับว่าว่ามีผู้โดยสารนะเขาที่เขาจะไปเที่ยวตาสงกรานต์ในวันที่ สิบสอง เมษายนนะว่ามีมากน้อยเพียงใดนะแล้วก็ภาพบรรยากาศนะเสียงพูดเสียงคุยนะครับผมต่างๆนะครับผมนะนี่ก็คือวิวทิวทัศน์ของ อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟังนะก็มีผู้โดยสารคนดงคนใดนะไปขบวนรถชั้นบ้างไหมเล่านะถ้าไปก็มาทักมาทายมาพูดมาคุยกันนะนี่ก็คือ วิวทิวทัศน์โดยทั่วไปในยามค่ำคืนนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสถานีต่อไปกันเนาะสถานีต่อไปว่ามีผู้โดยสารเยอะไหมนะครับผม